ก็โมทนาบุญนำ นี่ เฮ็ด คุณงามความดีก็ เศร้าๆนี่ก็ เงียบๆก็ฝึกหัดเอา เพิ่นว่าชีวิตเฮามันก็ มีโอกาสหลงไหล หลงนี่สอนยากเด้ โลภนี่ยังพอรู้จักอยู่มันอยู่เด้พอยัง พอแก้ไขได้ง่ายอยู่ฝึกเอา สิ่งที่มันโลภก็คือทานนั่นล่ะ เอามาแก้หลงก็เอามาทานนั่นล่ะ แต่ว่าคันทานเราเฮาที่ เอามาฝึกหัดเรื่องศีลอาสวะเฮานี่ก็เพื่อ ลดละเรื่องฮักนี่ล่ะเรื่องลำพอความลำเอียงความพยาบาทความโกรธความหยังนี่ล่ะ ความหลง ความหลงของเฮาหรอกอีกอย่างหนึ่งก็คือความย้าน เฮาก็เพิ่นเอิ้นว่าอคติ 4 อย่างนั่นล่ะเฮ็ด เพิ่นว่าอันความฮักนั่น มีสัมพันธ์แน่นเกี่ยวใจต้องบ่ลดบ่เลี้ยวลวงล้อหลอกกันคำว่าฮักคำเดียวนั่น บ่ หอนอยู่คงทนเพิ่นว่าหนีจากกันบ่โดนก็สิไล่ลืมถิ่ม ไปซั่นแหล้ว เพราะว่าของหมู่นี้มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเพิ่นว่า มันแม่นความเพิ่นนี่เนาะ อยู่ก็ได้บ่โดน
แม่นหมดอีหยังก็ได้
<laughs> ย่ำอยู่นำกันนะฮักทางเที่ยย่ำอยู่นำกันก็สร้างกันว่าติ <laughs> ไปแต่ ย่ำฮักก็ฮักบักอย่างแฮงย่ำสั่งพออยากจับยองเอาคือยังอันยานาง
ห่างกันแน่คือฮอดกัน
<laughs> จับ คันเนี่ยห่างกันมันคือฮอดกัน เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เฮาเนาะคันเฮาบ่เรียนรู้เรื่องธรรมะแล้ว มันเป็นเรื่องของเนี่ยของจิตใจเฮาต้องฝึกหัดพัฒนารู้จักข่มมัน ทันโตเศรษโธมนุษย์เสสุมันว่า ผู้ใดฝึกข่มอบรมพัฒนาจิตบ่อยๆจั่งสิเป็นผู้เป็นคนได้ ผู้ใดบ่รู้จักฝึกฝืนก็บ่เป็นคนจักเที่ยแล้วเฮ็ดแต่ตามจิตตามใจค่อยเฮาก็ ไปเป็นทาสของตัณหา มันก็หลงเพราะฮักจั่งซี้ล่ะมีลูกก็ฮักลูกมีหลานก็ฮักหลานอยู่เท่านี้ มี ลูกฮักเท่าบักตาลมีหลานฮักเท่าเนื้อบักพร้าวเพิ่นว่า <laughs> ยับไปอยู่บ่เซาเด้ ก็เป็นเรื่องของจิตใจนั่นแหละคันเฮาบ่เรียนรู้ซะแล้วเรื่องธรรมะมันก็เป็นเรื่องพวกหมู่นี้นะ คือยังมาทัน มาวัดดูๆคือยังได้เว้าอยู่บ่เซานั่นน่ะ มาทันแล้วก็เป็นแม่วัดจั่งซี้นะ มาทันคันกูบ่ไปวัดพระตายหมดวัดว่า <laughs> มันเป็นจั่งซั้นนี่ ลืมคาวน่ะนะเฮ็ดไปเฮ็ดมาแม่น
เขาเว้า
มาทันแล้วมันบ่ได้ คิดว่ามันเอาเข้าไปส่ง คนอยู่ทุ่งอยู่ไร่ทุ่งนามันก็เลยเป็นแนวใหม่น่ะนะ
เลยตกใจ
บ่ได้คิดเรื่องไฟเรื่อง กุศลกุศลที่เว้าสู่ฟังเมื่อวานนี่ล่ะ คันว่าเฮาใส่บาตรเฮาก็จะใส่แต่ข้าวเปล่าน่ะนะ มีเวลาว่างก็ตื่นแต่เช้ามาก็ หาแนวเฮ็ดน่ะนะหาแนวเฮ็ดไปใส่บาตรขวนขวายเอากับข้าว ให้เพิ่นได้ขบได้ฉันนำแหน่ให้มันแล้วบางทีเฮามื้อใด ยิ่งมื้อใดเฮาบ่ค่อยว่างนั่นล่ะลุกแต่เช้าๆน่ะนะ บ่ค่อยว่างเฮาเฮ็ดกับข้าวไปเรียบร้อยพร้อมกับใส่บาตรไปพร้อมเรียบร้อยใส่อยู่หน้าเรือนแล้วก็ เฮาได้ไปเฮ็ดงานเลยน่ะนะ มื้อใดมันฟ้าวมันฟังบ่ซั้นก็ฝากกันมาจั่งซั้นนะ มันเป็นจั่งซั้น ส่วนใหญ่เฮาฝากแต่ ปั้นข้าวปั้นหนึ่งฝากเอาของเขาเจ้ามาเขาว่า <laughs> ลองเบิ่งเจ้าของกินแต่ข้าวเปล่าลองเบิ่งปั้นข้าวมีโหยเกียอยู่ไคอยู่เด้แม่นบ่ กินแต่ข้าวแต่ในดอกมันหลายก็บ่แม่นแนวที่ซุมื้อซุมื้อนะ พัฒนาเจ้าของขึ้นเรื่องพวกหมู่นี้ล่ะมันสิช่วยเพาะปัญญาเฮาคันเฮาเฮ็ดเป็น การมาฟังเทศน์ฟังธรรมก็เพื่อได้มาสร้างศรัทธามาใส่ปุ๋ยเติมน้ำนั่นน่ะคือรดต้นไม้นั่นน่ะ เฮาก็ฝึกพัฒนาจิตเฮาอยู่จั่งซี้ล่ะเฮ็ดไปเฮ็ดมาเดี๋ยวมันก็เข้าใจเองดอก ว่าแต่เว้ากันนำแหน่บ่แม่นว่ามามื้อใดมีแต่ยถากับสัพพีแล้วมันก็บ่ได้แปลจักเที่ยแม่นแปลก็ บางทีฟังดูดูหลายๆก็ลึงหูก็ไปแนวใหม่อีกคือเก่าแม่นบ่ <laughs> ส่ำกัน ส่ำกันกับอันนั่นแหล้วมันลึงหลายก็คือส่ำกันกับเป่าปี่เนาะเพิ่นว่า มันเป็นจั่งซั้นนี่ฟังแล้วมันก็บ่ มีแต่ความคุ้นเคยซื่อส่ำนกแก้ว ส่ำนกแก้วตื่นเช้ามาก็แก้วจ๋ากินข้าวกับหยังกินข้าวกับกล้วยอยู่พอปานนั้นแหล้ว มันกินกับแนวใหม่ปานใดก็ว่ากินกับกล้วยเดะเนาะ มันคุ้นเคยกับเรื่องสิ่งหมู่นี้อ้าวก็โมทนาบุญนำบ่ได้ขอคิดมื้อละเล็กมื้อละน้อย เอานำมา รับพร